Hello everyone, it's me KruYing ตามที่สัญญากันไว้นะคะ เรามาเจอกันในวิดีโอการออกเสียงภาษาอังกฤษสำหรับคนไทย มี สอง เรื่องที่อยากจะให้ทราบกันก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอักษรหรือการออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ เรื่องแรกก็คือ voicing การสั่นสะเทือนในลำคอ เรื่องที่ สอง ก็คือ place of articulation หรือสถานที่บริเวณที่ทำให้เกิดเสียงค่ะ voicing เนี่ยมี สอง ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือ voiced กับ voiceless ถ้า voice เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยค่ะ เวลาเราจับเอามือนะคะมาอยู่มาวางไว้บริเวณเหนือลูกกระเดือกของเราเนี่ยหาให้เจอนะ ก็จะมีการสั่นสะเทือนเล็กน้อยเวลาที่ออกเสียงนั้น เช่นตัว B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  อันเนี้ยจับปุ๊บจะมีการสั่นสะเทือนบริเวณนี้ ในทางตรงกันข้ามกันค่ะ ถ้าเป็น voiceless ชื่อมันก็บอกแล้วนะคะว่ามันจะไม่มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น อ่ะ เอามือจับมานะคะ ลองบริเวณนี้เหมือนกันเหมือนเดิมเป๊ะ เราจะลองออกเสียงตัว p ตัวอักษร p กันนะคะ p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  voiceless เนี่ยเราจับได้ปุ๊บ แล้วก็จะรู้เลยว่าไม่มีการสั่นสะเทือนบริเวณลำคอหรือบริเวณนี้เกิดขึ้นเลย โอเค นั่นคือเรื่องของ voicing นะคะ เรื่องต่อไปเรื่องของ place of articulation บริเวณที่เกิดเสียง มันก็จะมีหลายหลายจุดที่จะพูดถึงในแต่ละตัวอักษรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริมฝีปาก ฟัน หรือส่วนอื่นๆที่อยู่ในปากที่จะพูดต่อไปค่ะ มาต่อกันที่เสียงแรกเลยค่ะ เสียง p p เป็นตัวอักษร P นะคะ มีตัวอักษรเดียวในภาษาอังกฤษที่ออกเสียงนี้ค่ะ อ่ะ ถ้าสมมุติเสียงนี้อยู่ที่ต้นคำ เช่นในคำว่า pop P O P มาลองดูนะ pop pop ถ้าสมมุติเสียงนี้อยู่ที่ตรงกลางคำ เหมือนเช่นคำว่า pepper pepper จริงๆแล้วเสียงนี้มีตั้งแต่เสียงต้นแล้วก็ตรงกลางคำเลยนะคะ pepper และถ้าสมมุติเผอิญเสียงนี้มันอยู่ที่ท้ายคำ เหมือนเช่นคำว่า Skype Skype สังเกตได้ว่ามันจะมีการเสียง pop ตอนท้ายนิดนึงนะคะ Skype ลองฝึกพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ pop pop ที่เสียงต้น ตรงกลางคำ pepper pepper เสียงท้าย Skype Skype Don't forget to keep practicing. I'll see you guys in the next video. Bye!